สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับผมฮานอยสามแถวเหมือนเดิมนะครับแถวแรกครับปกติ สี่หนึ่งมากับห้าสามแปดศูนย์แถวสองนะครับสี่ห้ามากับแปดศูนย์หนึ่งสาม พิเศษนะครับแถวสาม วี ไอ พี ห้าศูนย์มากับเจ็ดเก้าสามสี่ เด่นสามแถวนะครับดึงเด่น สี่ สี่หนึ่งครับ ออกจากปกตินะครับมาชนมี ศูนย์สามห้าแปดเนาะอืม สี่มาสี่หนึ่งครับเอ่อสี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้าสี่แปดนะครับ หนึ่งมาหนึ่งศูนย์ครับหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปด หลักร้อยนะครับแอดขอเจ็ดครับ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่แปด เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปด เน้นนะครับสี่กับหนึ่งนะขอเน้นสี่เนาะ เน้นสี่เนาะไปที่สี่ศูนย์สี่สามสี่แปดนะครับผม เจ็ดสี่ศูนย์ครับเจ็ดสี่สามแล้วก็เจ็ดสี่แปด สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยวัน อาทิตย์เดี๋ยววันอาทิตย์ ที่เจ็ดนะครับแป๊บๆหมดอาทิตย์แล้วนะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอให้โชคดีครับมาอยู่ลุ้นกันตอนตอนเย็นครับ